ของซัวซาลงไหลลงหันไปห้องมัน น้องหน้าแซงน้ำซุ่มมัน ทั้งลุมก็จืดทั้งทั้งก็จืด ฝืนใดก็บ่บ่เศร้าอ่ะสิ เป็นสันมอหรือบ่เป็น เพื่อนน้อยๆใหญ่ซ้ำนี่เบิดจะคนบ่ตัว แม่นบ่รู้ไหม เคยก็บอกไว้ที่เรา อันบ่บอกผมเกี่ยวบ่ได้ฟังเนี่ย ได้ฟังก็บ่ได้ฟังไอ้แม่นดีกว่ากันเนี่ย นะ คอยก็บ่ได้ด่าผู้ใดว่าผู้ใดว่าไว้ว่าโจกว่าหอดข่อยไปเลย ข่อยก็ยังว่าข่อย ข่อยบ่จงเลย เนี่ยมันมีต้องบอกให้ฟังเลยแม่บ่มีบ่บอกหรอก เพิ่นให้เอาของมีอยู่มาบอกตัวบอกสู่คนฟังเพื่อจะได้มีนิสัยใจคอการนิสัยใจกล้าก็จะออกบวชเฮียนเจนดันชำระกิเลสเบิดจากหัวใจ จะได้เป็นพระเจ้าไว้ทุกคนไปกัน เป็นพระอรหันต์ ขันบ่ได้เป็นพระเจ้าก็เป็นพระอรหันต์บัดกิเลสตายฆ่ากิเลสออกสำรอกกิเลสหลุดไปจากหัวใจ มันบ่ดีบ่เลย ดีดีฉันที่ฉันไม่ชอบบ่ได้ อ้ายฉันบ่ ยังไม่ชอบ มันบ่สนุกบ่ได้ อยู่ไปก็อยู่ไปสิบ่ได้เด็กในห้องน้องเขาสิ มาเป็นแต่เส้นคนเลย คนเกิดมาหลงนะ เกิดจากกามมาหลงกามของเขา เกิดจากก้นก็หลงก้นของเขาเลย ออกก็ออกหันเลย ออกจากก้นเขาเลย ออกจากห้องหีน่ะ หีจีกหี ที่ออกมาได้แต่ แม่นี่ดีค่อยเบิ่งเลยแต่ค่อยเป็นเบาค่อยไปหา คนออกลูกไปหาเบิ่งเลยเบิ่งก็ผู้อื่น เขาว่าอย่ามาเบิ่งมันไม่เลี้ยงของมันโอ้ยเลี้ยงไปก็เบิ่งแม่นบ่ได้ มาหาเบิ่งอย่างนี้ยังสิเบิ่งว่ายังสิเบิ่งหีคนอย่าง เบิ่งให้ยังเบิ่งให้มันเบี้ยนะมัน เบี้ยแล้วสิไปใส่เบี้ยออกบวชซะหน่อย บวชเท่าซื่อบ่สึกสเลย นะสมก็บอกว่า มันสิสมก็คุยหาบ่นำไปคุยไปเลย นะ ไปเฮ็ดบ่ได้ก็ยังเขาว่าเลยเนาะ ว่า เฮ็ดได้ก็สิว่าเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ก็สิว่าเขาสิปากฉันมีจะห้ามปากฉันได้ยังไงวะเนี่ย แต่ว่าระวังแม่ระวัง